ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จ โคจรได้ตำแหน่งมหาอุจ สุขสว่างเจิดจรัสที่สุดในรอบ 12 ปี มาครั้งนี้วันที่ 2 ตุลาถึง 22 ธันวาคมนี้ ย่อมส่งผลดีต่อทุกลัคนาราศีในเรื่องต่างๆกัน ลัคนามังกร งานดีมีสปอนเซอร์ แถมเจอคนที่ใช่ ใจฟูทั้งรักและงาน ชาวลัคนามังกร คุณเหนื่อยมามากเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ต้นปี ทั้งเรื่องการงานและความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัว หลายๆท่านต้องได้รับงานใหม่ งานที่คุณไม่คุ้นเคย รู้สึกว่าต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ต้องทำอะไรยากๆ หรือความรักของคุณก็คุยกับคนรักไม่ค่อยรู้เรื่อง มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันตลอด แต่มาถึงตอนนี้ ดาวพฤหัสบดีมาให้กำลังกับคุณแล้ว ท่านโคจรยกย้ายเปลี่ยนดวงชะตาของคุณไปในทางที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งมหาอุจในเรือนคนรักคู่ครองของคุณ ก็คือมาเล็งดวงชะตาของคุณเลยนะคะ ตามหลักวิชาทางโหราศาสตร์ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาเล็งดวงชะตาใคร หรือทับลัคนาของใคร ย่อมนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณด้วย ในส่วนของเรื่องงาน มีเกณฑ์มีจังหวะที่จะมีคนมาชวนคุณทำอะไรร่วมกัน เขาอาจจะมาร่วมกันเป็นหุ้นส่วนกับคุณ หรือมาช่วยเหลือสนับสนุนในบางเรื่อง แต่จะบอกว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาจะเป็นคนเก่ง คนดี มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ที่พร้อมจะแชร์กับคุณได้ ทำให้ธุรกิจของคุณมีโอกาสสูงที่จะเป็นไปได้ตามสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจ และขยับขยายเติบโตต่อไปในปีหน้าค่ะ ในส่วนของความรักก็เช่นกัน คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่ใช่ที่ถูกใจถูกชะตา หมายความว่าเวลาที่ได้พบเจอพูดคุยกับเขาแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ารู้จักกันมานาน พูดคุยถูกคอเข้ากันได้ดี ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจเลยนะคะ จึงไม่แปลกนะ ที่บางท่านคุยกันแค่อาทิตย์เดียว 2 อาทิตย์หรือเดือนเดียว แต่คุณกลับรู้สึกว่าความรักของคุณมันดิ่งลึก มันอยากจะสานต่อความสัมพันธ์ อยากจะคบกันจริงจัง หรือเริ่มต้นอนาคตด้วยกัน ก็เพราะเขาเป็นคนที่ใช่ที่ถูกชะตากับคุณนะสิคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรจึงเป็นจังหวะดีๆที่ลงตัวทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของหัวใจค่ะ ก็ขอให้ชาวมังกรเซฟคลิปนี้เก็บไว้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้คุณรู้ว่าดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนมาสู่จุดที่ดีแล้วนะ เป็นโอกาสดีๆให้คุณมั่นใจมีกำลังใจ move on จากเรื่องแย่ๆที่ผ่านมา อย่าไปติดกับดักความทุกข์ในอดีตนะคะ การที่คุณจะทำอะไรได้สำเร็จ คุณจะต้องคิดบวกและมีกำลังใจ เริ่มต้นจากตัวคุณเองก่อน แล้วจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาตามจังหวะของดวงดาวแน่นอนค่ะ